สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Ivy จะมาเปิดไพ่ให้คุณนะคะ และคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ว่าความรักของคุณและเขานะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ ภายในสามเดือนข้างหน้านะคะ วันนี้นะคะ ไอวี่จะขอดูยาวๆไปเลยนะคะ ในสามเดือนข้างหน้านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรเนาะ นี่ไอวี่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบแดงนะคะ เป็นตัวแทนแห่งความรักนะคะ ไอวี่ก็เลยอยากจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ โอเคนะคะ แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งนี้นะคะไอวี่จะอ่านนะคะ ความรักของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ ไอวี่จะ ขออ่านนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณมีความสุขกับ ครอบครัวแล้วก็คุณมีความสุขกับการทำงานของคุณนะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณและเขานะคะ ตัวคุณเองนะคะ อยากจะเป่าประกาศให้โลกได้รู้หรือว่าให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้ ว่าคุณทั้งสองคนนะคะ รักกันนะคะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ จะมามอบความชัดเจนให้คุณนะคะ ภายในแปดเดือนนี้นะคะ หรือว่าในเดือนแปดนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ โดยเร็วที่สุด ถ้าเปิดเมืองเมื่อไหร่นะคะ เขาอยากจะมาหาคุณเลย แต่ตอนนี้เขาเครียดอยู่นะคะ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะแบบเครียดเรื่องการงาน การเงินของเขาอยู่นะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะ เอ่อ หยุดเครียดเลยนะคะ เขาจึงนั่งเท้าคางอยู่อย่างเงี้ยแบบ เครียดจังเลยนะคะ เงินก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ เศรษฐกิจตอนนี้ก็แย่นะคะ เขาบอกนะคะ หากเขามีเวลานะคะ เขาจะมา มอบความชัดเจนให้คุณนะคะ แล้วก็อยากจะมาหาคุณนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังส่องมองรอคอยคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอกันนะคะ ในเวลานี้นะคะ คุณจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ช่วงเวลา ถ้า การเดินทางในครั้งนี้นะคะ มองว่า คุณผู้หญิงนะคะ จะได้เดินทางนะคะ ไปหาคุณผู้ชายนะคะ ภายในเจ็ดเดือนนะคะ อืม หรือในเดือนเจ็ดหรือในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะได้ไปหากันนะคะ คุณ คุณแฟนของคุณนะคะ จะมารับคุณนะคะ เขาอยากจะมามอบของขวัญของมีค่าให้คุณนะคะ อาจจะเป็นสร้อยคอนะคะ สร้อยข้อมือแหวนนาฬิกาอะไรนะคะ เครื่องประดับที่มีค่านะคะ เขาอยากจะมามอบให้คุณนะคะ ในบางครั้งเขาก็ยังคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงวันเวลาที่ตอนที่ได้เจอกันเนอะ เขายังนึกถึงอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าเขาอะชอบคุณที่ว่าคุณเป็นคนที่สวยนะคะ เซ็กซี่นะคะ น่ารักนะคะ เขายังมองว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ ทำงานเก่ง มุ่งมั่นมานะที่จะทำงานนะคะ คุณจะทำเหมือนแบบคุณน่ะ เอ่อ คุณน่ะคอยที่จะปรึกษาหรือว่าศึกษาศึกษาหาความรู้นะคะ ตลอดเลยนะคะ ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะ แต่ตัวเขาเองอ่ะ เขาบอกว่าตัวเขาตอนเนี้ยบางครั้งอ่ะที่คุณเห็นว่าเขาหยุดนิ่งไปอ่ะ ที่เขาเงียบๆหายไปจากคุณนะ บางคนมีไพ่ออกมาว่าหยุดเงียบหายไปอ่ะ คือให้เข้าใจไว้เลยว่าตอนเนี้ยเขาทำงานหาเงินอยู่นะคะ หากเขามีเวลานะคะ เขาจะพาคุณนะคะไปเที่ยวนะคะ เที่ยวที่แหล่งน้ำนะคะ เมื่อได้เจอกันเนี่ย เขาจะพาคุณนะไปเที่ยวแหล่งน้ำ พาไปพายเรือเล่น บางคนอาจจะพาไปน้ำตกภูเขาทะเลนะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ ธาตุลมก็ได้นะคะ หรือธาตุดินก็ได้นะคะ ได้หมดทุกธาตุนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นแรนดอมเนาะ อืม เขาบอกว่าเขาอยากจะพาคุณไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ ไป ไปเดินเล่นเดินห้างช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นานๆเจอกันทีก็อยากจะไป แล้วความรักของคุณและเขานะคะ เป็นรักที่มั่นคงมากนะคะ เขามีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ให้คุณนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เขาก็เฝ้าแต่สวดมนต์ภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ตัวคุณเองนะคะ ก็ขอพรภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเอาดอกไม้สีขาวนะคะ ไปไหว้ไปขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพบูชาอยู่นะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในบางครั้งอ่ะเขารู้นะว่าคุณน่ะ พอคุณคิดว่าเขาอ่ะนิ่งใช่ไหมคุณก็เลยอยากจะแบบ move on อยากจะหันหลังให้กับความรักครั้งนี้นะเขาบอก แต่ว่า ไม่มีทางหรอกที่รักผมน่ะ ไม่อยากให้คุณไปไหนจากผม ผมจะสู้เพื่อรักครั้งนี้นะคะผู้ชายคนนี้ที่คุณนึกถึงนะคะ เขารูปร่างประมาณนี้ หนักแน่นแข็งแรงนะคะก็บางคนอาจจะมีขนที่หน้าอกนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยออกมามีขนมีเขาที่หน้า <laughs> เขาหันหลัง ให้กับสาวๆที่มองเขาอ่ะเหมือนกับว่าคนคนนี้จะมีแบบ ดูดีอ่ะสาวกรี๊ดก็ได้นะคะคนคนที่คุณนึกถึงนะ แต่เขาไม่ได้สนใจเลยเขาบอกว่า วันหนึ่งนะคะเขาเนี่ย จะมาถอดหน้ากากของคุณเองเขาจะมา ไม่ว่าคุณจะใส่หน้ากากหาเขา ยังไงก็แล้วแต่ วันหนึ่งอ่ะเขาจะมากระชากหน้ากากของคุณแล้วก็ให้ดูว่า ความจริงในใจของคุณอ่ะ คิดอะไรกับเขากันแน่อืม เขาบอกว่าเขาอยากจะพาคุณนะไปเที่ยวอยากจะสวมกอดคุณ กอดคุณเป็นเหมือนกับที่รักมานั่งข้างๆเราเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะได้แต่งงานนะคะ คุณจะได้แต่งงานหรือจะได้มั่นหมายนะคะ ในอนาคตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าออกมาแบบนี้นะคะ คุณโชคดีแล้วค่ะในความรักครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะที่คุณนึกถึงหรือว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะคะหรือว่าเป็นสัตว์สี่เท้านะคะที่ ที่คุณเลี้ยงอยู่นะคะหรือว่าเขาเลี้ยงอยู่นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงชอบบทเพลงต่างๆนะคะ ในบางครั้งเขาก็ อยากจะเล่นดนตรีให้คุณฟังนะคะเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญที่ชอบดนตรีมาก ส่วนตัวคุณเองก็ชอบฟังนะคะ เขาอยากจะตัด ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์นั้นก็คือว่าเขาอยากจะตัดกับ ผู้หญิงทั้งหลายของเขาอะ ผู้หญิงทั้งหลายที่ ที่เขาที่แบบมาชอบเขาแบบกรี๊ดกราดอะผู้หญิงกรี๊ดเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจแล้วนะพวกผู้หญิงเหล่านั้นน่ะเขาจะชัดเจนกับคุณแล้วเขาจะมามอบความรัก เขาอยากจะมาบอกคุณว่า เขาอยากจะแต่งงานกับคุณอยากจะมีครอบครัวกับคุณ เขาคนนี้ชอบรูปร่างของคุณทรวดทรงองค์เอวที่สวยงาม นะคะ เขาเห็นคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะหุ่นดีนะคะบางครั้งคุณก็ดูแข็งๆกับเขานะคะ เขาคิดว่าคุณน่ะเคยอ่ะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอยู่ในอดีตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ดีในอดีตนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าผมอ่ะจะเป็นคนดูแลคุณเอง บางครั้งผมดูเหมือนว่าผมเป็นตัวตลก คุณอาจจะคิดว่าผมมาเป็นตัวตลกสำหรับคุณ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้เล่นตลกนะ ผมชัดเจนนะ แล้วผมก็จริงจังจริงใจกับคุณมากๆเลย ถึงคุณน่ะจะคิดว่าผมตลกอย่างไรก็แล้วแต่นะ ผมไม่ได้ตลกด้วยนะ ความรักครั้งนี้ผมจริงจังและก็จริงใจ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างไกลห่างไกลกันนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ ซึ่งแบบบางคนอาจจะไม่เคยเจอกันเลยนะคะ หรือบางคนเจอกันแล้วนะคะ ก็จะได้สมหวังนะคะ ก็ดูดูกันไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดคนที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนเนาะ เขาก็บอกว่าส่วนตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้ยังชั่งใจอยู่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ คุณยังคิดแบบ เออฉันจะมั่นใจเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาจะไม่หลอกฉันอะไรอย่างเงี้ย อืม บางครั้งคุณก็ยังคิดอยู่ว่า เฮ้ยไม่มั่นใจหรอก ตาคนนี้จะมาหลอกฉันหรือเปล่า จะมาอะไรจริงจังกับฉันหรอ บางทีก็แบบว่าเพิ่งจะคุยกันคบกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขารอคอยนะ รอคอยที่จะพบเจอคุณนะคะ ไอ้ตาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นทหารก็ได้นะคะ คือคนในเครื่องแบบนะ เป็นทหารวิศวกรตำรวจนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เป็นคนทำงานข้าราชการก็ได้ นักกฎหมาย นักลงทุน นักการเงินนะคะ บางคนอาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ เพราะว่าไพ่นักธุรกิจขึ้นนะคะ แต่คนนี้อาจจะเป็นนักธุรกิจได้นะคะ พ่อค้าได้ คนคนนี้นะคะ จะใส่แว่นด้วยนะคะ แต่เขาก็แบบ เขาดูดีภูมิฐานเนาะ เป็นนักธุรกิจหนุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็มียศมีตำแหน่งนะคะ มีมีเกียรตินะคะ ที่ดีเลยแหละ การงานเขาดีมากนะคะ คนนี้นะคะ เขามีเงินนะคะ เขามีเงินมีสมบัตินะคะ ผู้ชายคนนี้ที่คุณนึกถึงเนาะ เขาบอกว่าตัวเขาเองน่ะ เขาอยากจะทิ้ง ทิ้งความรักเก่าๆที่เขาเคยนึกถึงอะ ก็คือพวกผู้หญิงล้านๆนั่นแหละ คือเขาบอกว่าเขาอะจะทิ้งแล้ว เขาไม่ต้องการอะไรแล้วนอกจากตัวคุณนะคะ คุณช่วย ถอดหน้ากากของคุณออกเถิดที่รัก ผมมายืนมองคุณอยู่นานแล้ว คุณเลิกแกล้งสักทีเถิด เลิกแกล้ง ที่จะทำเป็นไม่รักผม เลิกแกล้งที่จะแบบบล็อกผมสักทีอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่คุยกับผมล่ะ ผมมารอคอยคุณอยู่นะครับ กำลังมองว่าคุณกำลังวิ่งหนี <laughs> คุณกำลังอยากจะหนีจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ วิ่งออกไป วิ่งหนีออกไปเลย ทำไมถึงจะวิ่งหนีล่ะ เพราะว่าคุณน่ะ ยังคิดว่า ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีในอดีต มันเป็นรักที่ไม่เพอร์เฟกต์ คุณก็เลยยังนึกว่า เอ่อ ที่อยากจะวิ่งหนีออกความรักจากออกจากความรักนี้เนอะ เพราะว่าคุณกลัว คุณกลัวความรักว่าจะต้องเป็นแบบนี้อีกใช่ไหม จะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าฉันน่ะรักคนคนนี้ ฉันก็กลัวว่าจะเป็นเหมือนรักเดิมๆอีกหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอก ผู้ชายคนนี้เขาก็ผ่านความรักที่ไม่ดีมาเหมือนคุณนั่นแหละ หรือว่า อาจจะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของเขาอ่ะ มันก็เป็นบทเรียนเนาะ เขาก็อยากจะมีความทำรักครั้งใหม่อะไรแบบเนี้ย ให้มันดีกว่าเดิมนะคะ เขาบอกแล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะของเรานะคะ ก็จะบอกว่าอะไรนะคะ ว้าว เขาบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า เขาจะดูแลคุณเอง จะทำให้คุณนะมีความสุข แล้วตัวเขาก็จะมีความสุขด้วย เขาอยากที่จะ แบกคุณไว้ หมายถึงว่าภาระของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นตัวคุณน่ะ เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นภาระนะ แต่เขาอยากจะทุ่มเท ทุ่มใจ ทุ่มแรง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เขาแฮปปี้ที่มีคุณอยู่ เขาอยากให้คุณน่ะอยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าเขาจะทำงานเหนื่อยหนักอะไรก็แล้วแต่ เขาอยากให้มีคุณนะ อยู่เคียงข้าง ไปไหนไปด้วยกันนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เขาเวลาเขามีคุณอยู่นะคะ หรือว่าได้ไปเที่ยวกับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆเลยคุณ อืม ความรักครั้งนี้ของคุณและเขาเป็นรักที่แบบ happy ending นะคะ และแบบ ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้ว ไอวี่จะต่อให้หน่อยได้ไหมว่า ถ้าคุณและเขาเนี่ย ได้เจอกันแล้วนะคะ จะเป็นยังไงต่อ ถ้าคุณและเขาเนี่ยได้เจอกันนะคะ ภายในสามเดือนนะคะ ถ้าได้เจอกันแล้วเนี่ย สานสัมพันธ์ยังไงต่อนะคะ หรือว่าไพ่จะแนะนำยังไงคะ คุณจะชัดเจนขึ้น คุณจะชัดเจนในความรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็ความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ ก็จะ สวยงามนะคะ ทุกคน แต่คุณยังกลัวอยู่ใช่ไหม กลัวอยู่ แต่ว่าคุณไม่ต้องกลัว ตอนนี้ ให้คุณน่ะตั้งใจที่จะทำงานเนาะ เออ แล้วคุณก็จะมีเพื่อนนะ เป็นที่ปรึกษาด้วย คุณเลิกคิดเลยว่าความรักครั้งนี้ไม่ดี เพราะคุณคือ princess สำหรับเขา คุณคือเจ้าหญิงเลย นะคะ ขอให้คุณนะคะ ก้าวต่อไป มุ่งมั่นที่จะรัก นะคะ ให้คุณมองแบบนี้ค่ะ ความรักนะคะ เป็นสิ่งสวยงามเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะรัก ใครก็แล้วแต่ หรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขาอาจจะแบบ ทำให้คุณเครียดหรือว่า ทำให้คุณ เอ่อหงุดหงิดงุนง่านใจ ทำให้คุณโกรธนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ให้อภัยนะคะ เขาหน่อยนะคะ แล้วก็ ความรักของคุณนะคะ จะประสบ ความสุขนะคะ ความ สำเร็จนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยเขาออกมาว่า เขาอยากจะแต่งงาน อยากจะมั่นหมาย อยากจะมีครอบครัวกับคุณ นะคะ ทีเนี้ยเนี่ยไอวี่ก็มองว่า ความรักของคุณและเขาอะ ควรที่จะเปิดใจให้กันเนาะ ความรักของคุณและเขาเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะคะ ไอวี่ขอเอาใจช่วยนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอ Random เนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดอย่านำมาคิดและมาใส่ใจนะคะ จะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไอวี่ไม่ได้ดูให้คุณแค่คนเดียวนะคะ ไอวี่ก็ดูให้คนหมู่มากนะคะ ขอให้คุณนะคะ เก็บเอาไปคิดนะคะ เก็บสิ่งที่ดีๆเอาไปคิดนะคะ แต่ถ้าเกิดอะไรที่ไม่ดีนะคะ ก็ อย่าเอาไปคิดและใส่ใจจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะที่รักในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ถ้าชอบไอวี่นะคะ ชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไอวี่มีเพจอยู่นะคะ Ivy Romance Angel นะคะ ถ้าใครอยากจะดูดวงกับไอวี่เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ขอให้เข้าไปทักในเพจได้เลยนะคะ ค่าครูก็เริ่มต้นที่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไอวี่ก็ จะเป็นการดูดวงแบบประมาณว่า เอ่อ ไอวี่ก็เปิดไพ่เนอะ แล้วไอวี่ก็ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งไปให้คุณนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ ในวันถัดไปค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ